สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์กราฟนะครับผมวันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์กราฟทองคำประจำวันศุกร์นะครับก็เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม นะครับศุกร์หรรษานะครับข่าวบึ้มเลยนะครับพี่หมีก็ส่งตารางข่าวเข้าไปให้แล้วเนาะนะครับว่าวันนี้มีข่าวอะไรบ้างนะครับเมื่อวานก็น่าจะอิ่มกันสำหรับขา sell เนาะที่เราบอกว่าเรารอกราฟเบรกโซนบริเวณตัวนี้ลงมาให้ได้นะนะครับอ่าแล้วก็ถามพี่หมีตอนประมาณสามทุ่มกว่ามั้งว่าถ้า เบรกโซนนี้เข้าได้ไหมพี่หมีบอกเข้าได้แต่รอให้จบ เอช หนึ่ง ก่อน เอช หนึ่ง เบรกลงมาได้นะครับกราฟย้อนขึ้นไปเนาะก็เข้าลงมาได้ตรงนี้ประมาณ ห้าถึงหกพัน จุดนะครับอันนี้ก็เป็นการวิธีการเล่นของเราอีกแบบหนึ่งหรือบางคนครับเข้าแต่ตรงนี้ก็ได้เพราะแท่งนี้เขาหลุดลงมาละเห็นไหม เขาสามารถเป็นเนื้อเทียนที่เบรกลงมาได้แล้วจากที่เราซูมสดกันเมื่อวานเนาะนะครับก็มีคำถามเข้ามาว่าพี่หมีพี่หมี buy จากอะไร นะครับเมื่อวานพี่หมีมีออเดอร์ buy ขึ้นมาโซนประมาณตรงนี้แล้วพี่หมีก็เตือนนะครับว่าไม่ผ่านสามหนึ่งเก็บนะครับ ถามว่าทำไมถึง buy ประเด็นแรกเรามามองก่อนครับ time frame เอช หนึ่ง เนาะเป็นลักษณะของตัว พี เอ sell นะครับเป็นลักษณะของตัว พี เอ sell นะครับอ่า อ่า พี เอ sell time frame เอช สี่ ครับเสริม sell นะครับแต่สิ่งที่เขาเกิดเขาเกิดบนแนวรับครับ บนแนวรับนะครับเมื่อไหร่ก็ตาม พี เอ sell ที่ดีนะครับควรจะเกิดใต้แนวต้านอย่างเงี้ยครับคือเขาหลุดแนวรับมาละจากแนวรับนะครับกลายเป็นแนวต้านนะครับแต่เคสเนี้ยมันจบบริเวณตรงนี้นะครับจบบนแนวรับอย่างที่เราบอกครับว่ากราฟนะครับเรามองไปลักษณะของการ sideway down มันจะมีการสวิงขึ้นสวิงลงนะครับพี่หมีไม่ได้จบแท่งแล้วพี่หมีเข้าเลยนะนะครับพี่หมีเข้าจากอะไรนะครับพี่หมีจะพาไปดูพี่หมีเข้าจากสัญญาณ pin ใน time frame เอ็ม ห้า ครับ อ่าแป๊บหนึ่งนะครับขอหดกราฟก่อนนะครับ อ่าพี่หมีเข้าจาก pin แท่งนี้ครับ pin แท่งนี้นะครับและพี่หมีก็มาเก็บโซนบริเวณประมาณตรงนี้นะครับที่พี่หมีเตือนเข้าไปในห้องนะครับพี่หมีเก็บประมาณสามสิบเนาะนะครับประมาณ สี่ถึงห้าพัน จุดมั้งเมื่อวานที่ได้นะครับ สี่ถึงห้าพัน จุด แอคเน็ต นะครับอันนี้เป็นลักษณะของการพักตัวซึ่งถ้าเรามองครับเมื่อเกิดเป็น พี เอ sell บนแนวรับนะครับสิ่งที่กราฟมีโอกาสเป็นไปได้คือกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านนะครับต้านที่เขาจะขึ้นมาทดสอบคือต้านนี้ครับกับโซนบริเวณตรงนี้ที่เขามีโอกาสขึ้นมาทดสอบนะครับซึ่งถ้าเราจะเล่นขา sell นะครับในทางกลับกันเลยจุดนี้เป็นรอเข้า sell นะครับอ่ารอกราฟกลับขึ้นมาเช็คต้านครับซึ่งการกลับขึ้นมาเช็คต้านของเขาเนี่ยคือเขาขึ้นมากลับมาเก็บ body time frame เอช สี่ นะเมื่อวาน นะครับเขากลับขึ้นมาเก็บ body time frame เอช สี่ เห็นไหมครับอ่าแท่งนี้เป็นเสริม sell บนแนวรับเห็นไหมและแท่งนี้ก็ย้อนกลับขึ้นมาติดแนวต้านนะครับและกราฟก็ลงยาวเลยนะครับอันนี้เป็น trade setup เมื่อวานเนาะนะครับคราวนี้เรามาดูกันครับว่า วันนี้ทิศทางมันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งในส่วนของตัว time frame day ถ้าเรามองนะครับโซนบริเวณตัวนี้นะครับ คือในลักษณะของสิ่งที่พี่หมีบอกเราจำได้ไหมว่าเขาคือในส่วนของตัว flip zone นะครับ flip zone เราต้องรอให้กราฟเบรกให้ได้นะเขาเบรกลงมาแล้วครับ นะครับเขาสามารถเบรกลงมาได้แล้วแท่งนี้นะครับ day จบเป็นเสริม sell นะครับ time frame day นะ นะครับ time frame day เป็นลักษณะของการเสริม sell นะครับ วัดกรอบการเคลื่อนที่ของเขาหน่อยเขาเคลื่อนที่ลงมาเท่าไหร่แล้วจาก pin แท่งนี้นะครับ เคลื่อนที่ลงมา ห้าหมื่นหกพัน จุด นะครับ ห้าหมื่นหกพัน จุด ซึ่งเสริม sell เนี่ยเขา break trend ลงมาได้ แต่จุดที่ให้ระวังเมื่อเช้าจำได้ไหมครับ พี่หมีเตือนให้ระวังโซนบริเวณตรงนี้นะครับ กราฟลงมาติด อี เอ็ม เอ Day ระวังกราฟขึ้นไปพักตัวนะครับ สุดท้ายก็เด้งกลับขึ้นไปนะครับ เตือนขา sell ที่ sell ทิ้งเอาไว้นะครับ ลงมา ห้าหมื่น จุดถึง ที พี Day ละนะครับ ถึง ที พี Day ละ คราวนี้ครับสิ่งที่เรามองเรามองอะไร เรามองหน้า sell ต่อนะครับ สิ่งที่เรามองเรามองหน้า sell ต่อ แต่การที่เราจะ sell ได้เปรียบนั้น เราต้องรอให้เขากลับขึ้นไปทดสอบต้านก่อนนะครับ ว่าเอ้ยโอกาสที่เขาจะกลับขึ้นไปทดสอบต้านนั้น เขาจะกลับขึ้นไปทดสอบต้านได้บริเวณโซนตรงไหนนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปมองกันครับว่าเขามีโอกาสกลับมาทดสอบต้านได้โซนบริเวณตรงไหนนะครับ เรามามองในส่วนของตัว time frame เอช สี่ ครับ อ่า time frame เอช สี่ เองนะครับ time frame เอช สี่ เองตอนนี้อยู่ในลักษณะของการ sideway นะครับ time frame เอช สี่ อยู่ในลักษณะของการ sideway นะครับอ่าอยู่ในลักษณะของการ sideway เนาะ อาร์ เอส ไอ นะครับ เวลาที่เขาจะขึ้นมาพักตัวจุดพักตัวของเขาครับอ่าอันนี้นะครับคือหาโซนพักตัวเนาะอ่าโซน พักตัวนะครับโซนพักตัวพักตัวเพื่ออะไรพักตัวเพื่อจะลงต่อนะครับโซนบริเวณพักตัวที่เรามองครับโซนแรกครับอ่าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าครับ อ่าหนึ่งเก้าสองสี่ นะครับหนึ่งเก้าสามหนึ่งนะครับอันเนี้ยคือโซนที่กราฟมีโอกาสจะขึ้นมาพักตัวได้นะครับมีโซนที่เขาจะมีโอกาสขึ้นมาพักตัวได้พักตัวเสร็จเขาจะทำยังไงนะครับพักตัวเพื่อรอ พี เอ Sell อีกชุดหนึ่ง เพื่อรอนะครับ พี เอ Sell นะครับอีกหนึ่งชุด นะครับสัญญาณยังคงมีแรง sell นะครับยังคงมีแรง sell นะครับแต่โซนบริเวณตัวเนี้ย นะครับติดนะครับ อี เอ็ม เอ ของ Day นะครับและศุกร์หรรษากราฟมีโอกาสเหวี่ยงทดสอบรับทดสอบต้านตอนนี้ time frame เอช สี่ นะครับ time frame เอช สี่ นะครับกรอบ sideway นะครับอยู่ที่หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าครับกับโซนบริเวณหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดนะครับอันนี้คือในส่วนของตัว time frame เอช สี่ นะครับซึ่งถามว่าโซนไหนคือโซนที่แข็งแรงของ time frame เอช สี่ โซนนี้ครับ โซนนี้นะครับ โซนนี้คือ supply zone ของ เอช สี่ นะครับอ่า supply zone เอช สี่ นะครับโซนบริเวณตัวนี้เนาะเป็นลักษณะของตัว supply zone ของ เอช สี่ ตอนนี้ลักษณะของเขาคือการ sideway สิ่งที่เรารอเราจะรอ พี เอ อีกหนึ่งชุดครับอ่านะครับรอ พี เอ อีกหนึ่งชุด นะครับรอ พี เอ อีกหนึ่งชุด ซึ่ง พี เอ ที่เกิดมามองครับว่าเขามีโอกาสเกิดทั้งเป็น พี เอ buy และเป็น พี เอ sell ได้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น เห็นไหมครับว่าพอเขาหลุดลงมาแล้วนะครับ หลุดจาก trend line เอช สี่ เส้นนี้ลงมาได้นะครับ trend line ของ time frame เอช สี่ เนาะนะครับ หลุดลงมาได้เขากลับขึ้นไป test สิบครับ กลับขึ้นไป test สิบ test ต้าน อย่างเงี้ยเขายังเป็นแนวโน้มขาลงอยู่ เขาสร้าง low ที่ต่ำลงได้อยู่ แต่เป็นลักษณะของการ sideway down นะครับ ซึ่งเป็นการลงแบบ smooth นะ ลงแบบนี้นะครับ เป็นการลักษณะลงแบบค่อยๆลงมี step ในการพัก ถ้าเราจะมองเห็นครับว่าในลักษณะของเขาเป็นยังไง จากโซนที่ผ่านมาที่เขาเป็นเนาะ เดี๋ยวพี่หมีขีดให้ดูนะครับว่าในโซนที่ผ่านมาเขาเป็นเขาเป็นในลักษณะรูปแบบไหนบ้าง พฤติกรรมราคาของเขา ถ้าเรามามองย้อนพฤติกรรมราคาของเขา time frame เอช สี่ สังเกตไหมครับ เป็นลักษณะของการสร้าง base นะครับ การสร้าง base นะครับ แล้วก็เกิดการ drop ลงมานะครับ เกิดการ drop ลงมานะครับ เป็นลักษณะของอ่า drop base drop นะครับอ่านะครับ และตรงนี้เป็นลักษณะของการสร้าง base ตรงนี้เป็นลักษณะของการ drop ลงมานะครับ ซึ่งจุดตรงนี้นะครับเขากำลังสร้าง base ใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับ แล้วเราต้องมามองครับว่าเซตเนี้ยที่เขาเกิดเนี่ยเขาจะเป็น drop base drop นะครับ หรือว่าเป็น drop base rally นะครับ ถามว่าทำไมมองว่ามีโอกาสเป็น drop base rally ตรงเนี้ย อี เอ็ม เอ day นะครับ มีความแข็งแรงอยู่เหมือนกันนะครับ การกลับขึ้นไปไม่ได้ใช่เป็นการกลับตัวนะครับ เป็นลักษณะของการที่เรามองว่าเขามีโอกาสขึ้นไปพักตัวแค่นั้นเองนะครับ เราต้องมองครับว่าเขามีโอกาสจะไปทิศทางไหน ซึ่งการที่เราจะตัดสินใจว่าเขาจะไปทิศทางไหน จุด follow วันนี้ครับ อยู่ที่กรอบโซนบริเวณตรงนี้นะครับ เขาจะเบรกขึ้นไปถึงตรงไหนได้นะครับ อันนี้คือ sideway เอช สี่ ที่เขากำลังสร้างอยู่ตอนนี้เนาะนะครับ คราวนี้เรามาดู time frame เอช หนึ่ง กันหน่อยนะครับ ว่า time frame เอช หนึ่ง เป็นยังไงบ้างนะครับอ่าเมื่อเช้าก็ได้ สองพันห้าร้อย จุด ได้น้อยๆนะครับ ได้ตรงไหน พี่หมีได้ตรงนี้ครับอ่าได้จบแท่งพักแท่งนี้เนาะเข้าจาก time frame เล็กนะครับ เข้าจากโซนตรงไหนล่ะพี่หมีอ่ะเดี๋ยวพามาดูครับ พี่หมีเข้าจากโซนตรงนี้ครับอ่าถ้าเรามามองตามโครงสร้างอันนี้คือ swing high ของเขาถูกไหมครับ ตามโครงสร้าง time frame เล็กเนาะมาเป็นลักษณะแบบนี้ถูกไหมครับ อ่ามันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ และแท่ง เอช หนึ่ง ครับ พี่หมีเห็นแล้วว่า break แรง buy นะครับ เอช หนึ่ง break sell นะครับ break sell นะครับ จบเขียวเนาะนะครับ บนแนวรับนะครับ พี่หมีมารอเข้าจบแท่งครับ พี่หมีเข้าแท่งนี้ นะครับ พี่หมีเข้าแท่งนี้ นะครับ เข้าอยู่แท่งนี้ ถามว่าทำไมมาเลือกเข้าแท่งนี้นะครับ จบ เอช หนึ่ง พอดี นะครับ จบ เอช หนึ่ง พอดี นะครับ และสัญญาณ อาร์ เอส ไอ สิบสี่ นะครับ ยืนเหนือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ อันนี้เป็นการเล่นพักตัว นะครับ พักตัวเนาะ พักตัวจุดที่เรามองว่ากราฟมีโอกาสขึ้นมาพัก พักตรงไหนนะครับ อ่า เบรกได้ครับ คือโซนนี้ โซนแรกนะครับ เบรกได้ครับ คือโซนที่สองนะครับ อันนี้คือ ที พี ที่เรามอง นะครับ คือ ที พี ที่มอง นะครับ ที พี หนึ่ง นะครับ ที พี สอง นะครับ อันนี้คือ trade setup เมื่อเช้าที่พี่หมีส่งให้ดูนะ นะครับ อ่า เดี๋ยวเขียนให้ดีๆเนาะ อ่า trade setup เมื่อเช้า นะครับ เมื่อเช้านะครับ อ่ะ อันเนี้ยเป็นจุดเล่นขา buy เมื่อเช้าที่พี่หมี buy ขึ้นไปนะครับ ก็เก็บได้ไม่เยอะครับ อ่า เพราะว่ามันเป็นการเล่นพักตัว เราก็ต้องมองครับว่าถ้าการที่เราเล่นพักตัวของกราฟเนี่ย เราพอใจกับที่ราคาเท่าไหร่นะครับ คราวนี้เรามาอ่าน time frame เอช หนึ่ง หน่อยนะครับ มัน sideway อยู่แล้วแหละ ตอนนี้ time frame เอช หนึ่ง ตามแรง เอช สี่ เนาะนะครับ ซึ่งถ้ามาอยู่โซนบริเวณนี้เกิด พี เอ sell นะครับ sell ได้นะครับ มาอยู่ตรงนี้เกิด พี เอ buy นะครับ เกิด พี เอ buy นะครับ เราสามารถ buy ได้นะครับ กลุ่มตรงนี้เป็นการเล่น sideway เอช สี่ นะครับ เป็นการเล่น sideway เอช สี่ แต่ถ้าเขาเบรก นะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะ ถ้าเขาเบรกอีกเรื่องหนึ่ง เราจำเป็นจะต้องยอมนะครับ ถ้าเราเล่นทดสอบรับทดสอบต้านในส่วนของการ sideway time frame เอช สี่ คราวนี้เรามามองแผนการเทรดวันนี้ครับ ว่าทิศทางการเทรดและแผนการเทรดของเราจะเป็นยังไงกันนะครับ อ่ะ พี่หมีขอย่อหน่อยนะ โอเคเนาะ อ่ะ เรามาดูครับ อันนี้คือกรอบของ time frame เอช สี่ ที่เป็นลักษณะของการ sideway อยู่ นะครับ อ่ากรอบ เอช สี่ นะครับ ที่เป็นลักษณะของการ sideway อยู่นะครับ จุดพักตัว นะครับ จุดพักตัวนะครับ มาถึงหรือเปล่าไม่รู้นะนะครับ ต้องพิจารณาดูนะครับ จุดพักตัวนะครับ เพราะพี่หมีไม่ได้อยู่หน้ากราฟตลอดเวลานะ สัปดาห์นี้พี่หมีติดงานเนาะ ต้องขอโทษทุกคนมากๆด้วยนะครับ จุดพักตัว demand ที่แข็งแรง นะครับ demand zone ที่แข็งแรงนะครับ โซนบริเวณตัวนี้ครับ คือ demand zone ที่แข็งแรง นะครับ คือ demand zone เอช สี่ นะครับ demand zone เอช สี่ เนาะนะครับ ซึ่งถ้ากราฟขึ้นมานะครับ ซึ่งถ้ากราฟขึ้นมานะครับ จุดที่เขามีโอกาสขึ้นมาพักตัวคือโซนบริเวณตรงนี้ครับ อ่า นะครับ เขาต้องยืนเหนือตรงนี้ให้ได้ก่อนนะ นะครับ เขาต้องยืนเหนือโซนบริเวณตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับ จุดที่เขามีโอกาสจะพักตัวคือโซนบริเวณนี้นะครับ และเราจะรออะไรครับ เราจะรอในลักษณะของตัว พี เอ sell ที่เกิดขึ้น นะครับ เราจะรอ พี เอ sell ที่เกิดขึ้น พี เอ sell จุด ที พี เรามองตรงไหน มองแค่ตรงนี้ครับ พี่หมียังไม่มองเยอะนะนะครับ หรือถ้ามาไม่ผ่าน low เดิมนะครับเขาเด้งกลับขึ้นไปนะครับ มีโอกาสนะครับ เด้งกลับขึ้นไปเพื่อจะลงต่อใน week หน้านะครับ เพื่อจะลงต่อใน week หน้านะครับ อันนี้คือในลักษณะของแผนการเทรดครับ ให้เรามองนะครับ ถ้าเขาเกิด พี เอ เสร็จ sell เสร็จแล้วนะครับ จุดที่เราจำเป็นต้องระวังเลยเมื่อเกิดการ sideway down นะครับ จุด ที พี ที่เรามองเนาะนะครับ ว่าจะเป็นโซนบริเวณตรงไหนนะครับ ถ้าลงมาถึงแล้วนะครับ เกิดเป็น พี เอ buy โซนบริเวณตรงนี้นะครับ เรา buy พักตัวได้ครับ จุดพักตัวอยู่ที่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือแผนการเทรดในวันนี้นะครับ แผนการเทรดนะครับอ่าของวันนี้เนาะนะครับ ซึ่งถ้าเรามองศุกร์หรรษาปกติกราฟผันผวนอยู่แล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูบัญชีเศรษฐกิจกันครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับทำไมพี่หมีวางแผนการเทรดให้แบบนี้นะครับ ไม่ได้ให้มองยาวขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในรอบลักษณะของการ sideway นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูครับข่าวเศรษฐกิจนะครับ ตอนบ่ายโมงนะครับบ่ายโมงสี่สิบห้าตัวนี้สำคัญนะครับ ตัวนี้สำคัญเนาะบ่ายโมงสี่สิบห้านะครับอ่าแล้วก็มีในส่วนของข่าวตัวนี้ครับบ่ายสองครึ่งนะครับบ่ายสองครึ่งบ่ายสามนะครับ ถ้ากราฟเลือกทางอย่าไปสนเขา แล้วก็สองทุ่มสี่สิบห้าครับ อันนี้คือไฮไลท์ที่มันจะเกิดขึ้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราย้อนไปดูเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นนะครับสำหรับบัญชีเศรษฐกิจเนาะนะครับบัญชีเศรษฐกิจนะครับ เมื่อวาน อี ซี บี ปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับ อี ซี อ่า บี โอ อี ปรับขึ้นดอกเบี้ย โทษทีไม่ใช่ อี ซี บี นะครับอ่านะครับ จาก สี่จุดห้า นะครับ ปรับมาเป็น ห้าจุดศูนย์ นะครับ ถ้าเรามองเขาปรับ ศูนย์จุดห้า basic point เลยนะนะครับ ปรับ ศูนย์จุดห้า basic point เลยนะครับ และตอนที่ลุงให้ถ้อยแถลงนะครับ ตัวเลขของรัฐสวัสดิการการว่างงานดีขึ้นแต่เท่าเดิม ซึ่งเท่าเดิมคราวที่แล้วคือตกลงนะ อ่า นะครับ คือตกลง แต่ประเด็นมาอยู่ที่ตรงนี้ครับ ลุงแถลงครับว่าจะปรับขึ้นดอกเบี้ยอีกสองรอบนะครับสองรอบ เมื่อวานเป็นการยืนยันชัดเจนเลยนะครับ ว่าจะปรับขึ้นดอกเบี้ยสองรอบนะครับ จากที่ไม่พูดมาก่อนเลยนะครับ แค่บอกว่าเฮ้ยเนี่ยเรามีในส่วนของทิศทางในการพิจารณานะ ว่าเราจะพิจารณาจากอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นตัวเลขเศรษฐกิจในการที่เราใช้ประกอบการตัดสินใจ แต่เมื่อวานลุงฟันธงครับว่าปีนี้เพิ่มอย่างน้อยอีกสองรอบ ด้วยเหตุผลอะไรนะครับ เรามาดูครับ บี โอ อี Bank of England ประกาศออกดอกเบี้ยมา ห้าจุด เบสเซตอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่ากับผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอเมริกานะ ถ้าลุงไม่บอกจะขึ้นดอกเบี้ยเสร็จ นะครับ ถ้าลุงไม่บอกว่าลุงจะขึ้นดอกเบี้ยอีกนะครับ เงินจากพันธบัตรอเมริกาจะลงมาสู่ที่ตรงนี้ครับ จะย้ายมาสู่ บี โอ อี ในผลตอบแทนที่ดีกว่า ถูกไหมอ่า อันนี้คือมองทางแง่เศรษฐศาสตร์นะครับ และถามว่าขึ้นแบบนี้ตลาดหุ้นไม่พังเหรอ นะครับ หุ้นลงครับ แต่การลงของหุ้นถ้าเรามองในแง่ของกรณีที่มันเป็น negative strategy นะครับ การลงนะครับ ขออย่างเดียวครับ อย่าหลุดโลเดิม นะครับ อย่าหลุดโลเดิม เมื่อมาถึงโลเดิมให้เป็นลักษณะของการพักฐานครับ อ่า มันจะเป็นการดึงดูดนักลงทุนกลับเข้าสู่ตลาดหุ้นโดยอัตโนมัติ เพราะอย่าลืมนะครับ หุ้น เขาซื้อถูกเพื่อไปขายแพงนะครับ อันนี้คือคำถามที่หลายๆคนถามพี่หมีว่า เอ้ย พี่หมีตลาดหุ้นมันไม่พังเหรอ มันลงครับ แต่อย่าให้หลุดโลเดิมนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันอยู่ในลักษณะที่ถูก คนก็จะเข้าช้อนซื้อ เงินก็จะไหลเข้าสู่ตลาดหุ้นสหรัฐโดยปริยายนะครับ อันนี้คือเราเรียกว่าอ่า negative strategy นะครับ อาจจะเป็นมุมนี้ก็ได้ที่ลุงพาเวลมองอยู่นะครับ พี่หมีก็ไม่แน่ใจนะว่าพี่หมีคิดถูกหรือเปล่านะครับ แต่อันนี้เป็น logic ที่เฮ้ยมันเป็นไปได้ การลงของตลาดหุ้นมันไม่ได้ลงมาหลุด low เดิม ถูกไหมครับ อ่า จังหวะการลงรอบเนี้ยมันไม่ได้ลงเป็นแบบ อ่า เป็นหลักพันเหมือนสมัยก่อนละ มันลงแค่หลักร้อยหลักสิบอย่างเงี้ยนะครับ อ่า มันยังอยู่ในระดับที่ได้อยู่ ซึ่งพอวันก่อนที่หมีเปิดตลาดหุ้นให้ดูเห็นไหมครับ ในส่วนของตัว เอส แอนด์ พี NASDAQ อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นการสร้างฐานอยู่ตอนนี้เนาะนะครับ โอเค สำหรับบทวิเคราะห์กราฟวันนี้นะครับ พี่หมีก็ขอจบเพียงเท่านี้